ข้อ 40 นะครับ ให้ k เป็นค่าคงที่ และถ้าลิมิตของ k คูณกับ n กำลัง5บวก n บวก 3n กำลัง4บวก2หารด้วย n บวก2ทั้งหมดยกกำลัง5นะครับ โดย n เนี่ยเท่าเข้าใกล้ infinity นะครับ ลิมิตนี้มันจะเท่ากับ15บวก6บวก12ส่วน5บวกไปเรื่อยจนถึงบวก15คูณกับ2ส่วน5ยกกำลัง n ลบ1นะครับ แล้ว k มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ก็ ข้อนี้ก็ต้องมาดู มีเกี่ยวกับเรื่องลิมิตแล้วก็เรื่องอนุกรมนะครับ ก็จะขอพูดถึงลิมิตก่อนละกัน ลิมิตเนี่ยมีวิธีหา เป็นวิธีลัดนะครับ ก็คืออันแรก สมมติว่าเขาให้เป็นเศษส่วนมา โดยอันแรกเนี่ยอันข้างบนเนี่ยจะเป็นน้อย ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็น n มากนะครับ ก็อย่างเช่น n กำลัง2ลบ n บวก1ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็น n กำลัง8บวก7 n กำลัง6นะครับ อันนี้เนี่ย ผลที่ได้ของลิมิตนี้เนี่ยจะเท่ากับ0นะครับ ก็คือ เราต้องดูว่าพจน์ที่มียกกำลังมากที่สุดของแต่ละข้างบนและข้างล่างเนี่ยคืออะไร อย่างตัวอย่างที่ให้มานะครับ ข้างบนเนี่ยมากสุดก็คือ2ส่วนข้างล่างมากสุดก็คือ8ใช่ไหมครับ ดังนั้นข้างล่างมากกว่า ก็คือต้องใช้กรณีที่1ซึ่ง มาดูวิธีคิดนะครับ ก็คือ n กำลัง8กับ n กำลัง6เนี่ย n กำลัง8มากกว่าใช่ไหมครับ ก็ตัดตัวน้อยกว่าลงไปเลย เพราะว่ามันถือว่าน้อยกว่ามากๆ เพราะเมื่อ n เข้าใกล้ infinity infinity กำลัง8กับ infinity กำลัง6 infinity กำลัง8ก็มากกว่ามากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน n กำลัง2ลบ n บวก1 1เมื่อเทียบกับ infinity กำลัง2ก็ถือว่าน้อยมากก็ตัดทิ้งไป แล้วลบ infinity เมื่อเทียบกับ infinity กำลัง2ก็ถือว่าน้อยมากก็ตัดทิ้งไปอีกนะครับ ดังนั้นก็จะเหลือแค่2ตัวก็คือ n กำลัง2หารด้วย n กำลัง8ก็กระจาย n กำลัง8นะครับ ก็จะกลายเป็น n กำลัง2คูณกับ n กำลัง6อยู่ ก็จะตัดกับข้างบนก็กลายเป็น1ส่วน n กำลัง6นะครับ ก็ถือว่าแปลง infinity เข้าไปก็กลายเป็นเท่ากับ1ส่วน infinity กำลัง6ก็ถือว่า ข้างล่างเนี่ยมันเยอะมากๆ ส่วนข้างบนก็น้อยมากนะครับ ก็เลยให้ว่าลิมิตเนี่ยมันเท่ากับ0ไป ส่วนกรณีที่2ก็ตรงกันข้ามกันนะครับ ก็คือเป็น n มากหารด้วย n น้อย ซึ่งอันนี้เนี่ยลิมิตที่ได้มาจะถือว่าหาค่าไม่ได้นะครับ เพราะอะไรก็เหมือนกัน สมมติว่าตัวอย่างโจทย์ก็คือ 8n กำลัง6หารด้วย 7n บวก1อย่างนี้ ตัวที่มากสุดของข้างบนก็คือ n กำลัง6ใช่ไหมครับ ตัวที่ล่างสุดมากสุดของตัวข้างล่างก็คือ n กำลัง1เฉยๆดังนั้นข้างบนก็มากกว่า และ1เนี่ยเมื่อเทียบกับ 7n ก็คือ7คูณกับ infinity อยู่1ก็ถือว่าน้อยมากก็ตัดไป แล้วก็มาดูนะครับก็คือสัมประสิทธิ์ ดูพจน์ 8n กำลัง6ก็กระจายมาเป็น8คูณกับ n กำลัง5คูณกับ n ใช่ไหมครับ หารด้วย 7n ก็ เอา n ตัดกันนะครับ ก็จะเหลือ 8n กำลัง5หาร7 8กับ7ก็ตัดไปครับ ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับ infinity ก็จะได้ว่า มันเท่ากับ infinity กำลัง5ซึ่งก็คือหาค่าไม่ได้นะครับ ส่วนกรณีสุดท้ายครับก็คือ n ข้างบนกับ n ข้างล่างเนี่ยเท่ากันนะครับ ก็คือ อย่างเช่น 10n บวก1หารด้วย 7n บวก8อย่างนี้ สัมประสิทธิ์ข้างบนก็คือพจน์ที่มากที่สุดข้างบนก็คือ n กำลัง1ใช่ไหมครับส่วนข้างล่างพจน์ที่มากที่สุดก็คือ n กำลัง1เหมือนกันดังนั้นมันเท่ากับสัมประสิทธิ์หารกันนะครับก็คือ10ส่วน7เอาสัมประสิทธิ์ของตัวมากสุดมาหารกันนะครับตัวของตัวที่เท่ากันมาหารกัน ดังนั้นอันนี้มาดูครับ เขาบอกว่า ลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity ของ k คูณอยู่กับ n กำลัง5บวก n บวก 3n กำลัง4บวก2หารด้วย n บวก2กำลัง5นะครับ เราจะหาลิมิตอันนี้เนี่ยก็ต้องดูก่อนกระจายอันบนก่อนก็จะเป็น n กำลัง5คูณอยู่กับ k แล้วก็บวกด้วย nk บวกด้วย 3n กำลัง4แล้วก็บวก2นะครับ ส่วนอันข้างล่างเนี่ยกระจายก็จะกลายเป็น n กำลัง5แล้วก็บวกกับอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้วก็บวก2กำลัง5ใช่ไหมครับ ก็มาดูครับว่า พจน์ที่มากที่สุดของข้างบนนี่คือ n ยกกำลังอะไรเลขยกกำลังมากที่สุดก็คือ n กำลัง5ส่วนข้างล่างมากที่สุดก็คือ n กำลัง5เหมือนกันดังนั้นตามกรณีที่3นะครับก็คือ เอาสัมประสิทธิ์ หารสัมประสิทธิ์นะครับ ก็จะเท่ากับ k ส่วนด้วย1ซึ่งก็คือ k นั่นเอง แล้วเขาบอกว่าอะไร k เนี่ยคือลิมิตที่ได้มาเนี่ยเท่ากับ15บวก6บวก12ส่วน5บวกจุดๆบวกไปเรื่อยถึง15คูณกับ2ส่วน5คูณกับ n ลบ1นะครับ ก็ เขาให้รูปนี้มาเลยก็คือ มันคูณ2ส่วน5ไปเรื่อยใช่ไหม ก็ดูอย่างตัวอย่างนะครับก็คือ15คูณ2ส่วน5ปุ๊บก็ เท่ากับ6ก็กลายเป็นตัวนี้แล้วก็คูณ2ส่วน5ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาบอกว่าบวกกันไปเรื่อยๆจนถึง infinity เลยเท่ากับ k พอดีเขาถามว่า k คือเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยก็คือ อนุกรมนะครับ เลขาคณิต อนุกรมเลขาคณิตก็มีแบบจำกัดกับอนันต์ใช่ไหมครับ โดย ผลบวกของอนุกรมเนี่ยเขามีตัวย่อว่า Sn นะครับก็คือผลบวก ตั้งแต่ พจน์ที่1ถึง n เลย ดังนั้น ถ้าเป็น s infinity เนี่ยก็จะเท่ากับพจน์ที่1ถึง infinity ใช่ไหมครับก็มีสูตรว่า s infinity เนี่ยเท่ากับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r แต่ถ้าเป็น sn ก็คือสมมุติว่าเป็นพจน์ที่8อย่างเงี้ยก็คือต้องหาพจน์ที่1ถึงพจน์ที่8ใช่ไหมครับก็มีสูตรก็คือ a 1คูณกับ1ลบ r กำลัง n หารด้วย1ลบ r นะครับ อันนี้ก็คือสูตรของ อนุกรมเลขาคณิตนะครับ ซึ่งเลขาคณิตก็คือมีการคูณด้วยค่าคงที่ตัวหนึ่งลงไปเรื่อยๆทีละนิด ทีละ หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนะครับก็จะได้พจน์ต่อไปไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็มาทำโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่าผลบวก ตั้งแต่ 15 บวก 6 บวก 12 ส่วน 5 บวกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เราก็รู้มาว่า a 1เท่ากับ 15พจน์ที่ 1 แล้วค่าคงที่ที่ใช้คูณเข้าไปก็คือ2ส่วน5นั่นเอง ดังนั้น ผลบวก s infinity ก็เท่ากับ a 1ส่วน1ลบ r ใช่ไหมก็คือ 15 หารด้วย1ลบ2ส่วน5ก็คือ 15 หารด้วย3ส่วน5นั่นเอง ก็กลับขึ้นไปนะครับ ก็จะกลายเป็น 25 ซึ่งก็เท่ากับ k ดังนั้นก็ตอบได้เลยนะครับว่า k ในข้อนี้เนี่ยเท่ากับ 25 ครับ